ใหม่ดาวิกาคอมเมนต์ทันทีหลังก้อยอรัชพรโพสต์ล่าสุดแบบนี้ หลายคนรอฟังจากปากของทั้งคู่ระหว่างก้อยอรัชพรโภคินภากรและนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์ ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตอนนี้เป็นอย่างไร ก่อนจะมีการชี้แจงให้แฟนคลับได้กระจ่าง สาวก้อยได้เคลื่อนไหวในเช้าวันนี้ วันที่ สิบแปด มีนาคม หกหก โดยโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอดกอยอ เป็นภาพเดี่ยวภาพคู่คุณแม่และภาพคู่กับสุนัขตัวโปรดพร้อมข้อความระบุว่า Last Bang Post with อายุมิยุงแอนนีเชอร์งานนี้ใหม่ดาวิการีบคอมเมนต์ส่งอีโมจิหัวใจให้ทันที ในขณะที่ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจ คอมเมนต์ต่างๆนานาจำนวนมากเช่น สวย สวยแบบที่ไม่ควรได้รับความเจ็บปวดจากคนที่ไม่ให้เกียรติ Like mother like daughter ทำไมนายหญิงใจร้ายจังเลยไม่สงสารนายน้อยบ้าง เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ คุณนายโกะไปทางตาเหลือกละแม่ช่วยน้องด้วยห้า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 นายล่ากับหมามีและคุณยาย อาเฮือกนายล่าดูหน้าสิเขาทำให้ฉันยิ้มได้จะลั่นอนายล่าอยู่แบบนี้ไปนานๆนะครับนายล่ารักครับ อยากให้พี่ก้อยเจอคนดีๆนะคะอย่าเอาตัวเองไปลงต่ำเลยค่ะเป็นต้น